เอาเลยครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อะไรก็มาอย่างนี้ตลอดเลยนะ เปิดคลิปทีไรก็มุมกล้องอย่างนี้นะ เพราะว่ามันเฟี้ยวไง นี่ มาแล้ววันนี้ครับเราก็จะมา craft ของกันอีกแล้ว บอกเลยว่าถ้ามีทองทีไรเนี่ยเราก็ต้องกด craft ของนะ ทองจะไม่ติดตัวเลย แล้ววันนี้เนี่ยผมก็มีงบอยู่ 100,000 ทองครับ และมาดูกันครับว่า 100,000 ทองเนี่ยผมจะเกลือไหม นี่ส่วนตัวนี่คือ 100,000 ทองนี่คือมันน้อยมากครับ ถ้าจะ craft ของเนี่ย โอกาสที่จะได้ทองนี่คือแบบโอ้โหมันน้อยมากอะ่ะ ยังต่ำต้องมีสัก 200,000 ทองอะไรงี้ แบบว่าเราจะได้เยอะๆนะ เดี๋ยวก็มาดูแล้วกันครับว่า 100,000 ทองเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างไป craft เลยแล้วกัน แล้วปืน AK ที่ผม craft มาเมื่อวานก่อนเนี่ย ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ขายเลยนะ เดี๋ยวก็จะมาขายวันนี้เลยครับ เดี๋ยววางขายไปสักแสนกว่าอะไรงี้ นี่ดูครับ แล้วผมก็ มีออฟอยู่ 100 กว่านะปืน AK นี่เนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อย re-op แล้วก็มาขายกัน นี่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมก็มีโลหะหายากก็ 22 ครับ แล้วก็มีพวกเกล็ดหายากนะ แล้วทองในตลาดดูดิ ตอนนี้ก็ขายของก็ ออกไปเกือบหมดเลยนะ นี่ มารับแล้วกันครับ รับได้ก็ 97,000 แล้วก็มีในตัวอยู่นิดนึง แล้วก็ เกือบแสนหนึ่งครับ ขาดอีกไม่กี่ร้อยนะ มา แล้ววันนี้ก็งบแค่นี้ครับ แล้วมาดูกันครับว่า งบผมนี่ 100,000 ทองเนี่ย เราจะได้ของอะไรบ้างนะ หรือว่าเราจะหมดตัวแบบเกลืออะไรงี้ไม่ได้อะไร เดี๋ยวมาดูแล้วกันครับ นี่ มาเดี๋ยวผมจะเล่นของแพงก่อนเลย อย่างแรกที่เราจะ craft เนี่ยก็ต้องเป็น AK นะ เดี๋ยวมา craft อาวุธก่อนเลย AK ตอนนี้ก็ craft ได้แล้วกระบอกหนึ่ง นี่ เดี๋ยวมาดูครับว่าจะได้เท่าไหร่นะ เพราะว่าไอโลหะหายากเนี่ยมันก็มี 22 นะ น่าจะได้ไม่เยอะครับ ผมก็มีแค่นี้เนี่ยหมดก็หมดเลย มา ตอนนี้ก็ craft ได้เลยครับ ก็อยู่ที่ 5 ครั้งนะ โลหะหายากก็มันก็ได้แค่นี้ครับ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันครับว่าใน 5 ครั้งเนี่ยเราจะได้ AK เสียอะไรบ้างนะ สมมติว่าถ้าได้ทองขึ้นมาเนี่ยผมจะมี 2 กระบอกเลยนะ กดเลยครับ เฮ้ย นี่ไง หลอกไม่ได้หรอกนะ ตอนกดแรกๆนี่คือแบบใจหายไง ตอนนี้ก็ชิน มา และครั้งที่ 2 มาไหม ฟึบ นี่ไงสีฟ้า โอ้โห ตอนนี้ผ่านไปโคตรไวอ่ะ เรามี 5 ไง ตอนนี้ก็เหลือ 3 เลยครับ โอ้โห กลิ่นเกลือที่โชยมาเลย เฮ้ย โอ้ย สีม่วง มา แล้วก็ไปต่อครับ ไม่ค่อยอยากได้เลยสีม่วงเนี่ย ถ้าอยากได้นี่ต้องเป็นออฟม่วงนะ นี่ มาไหม ครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 ก็ไม่มาและออฟอะไรเนี่ยทั่วไป ไปต่อและนี่ก็คือครั้งสุดท้ายครับ มาดูกันครับว่าจะออกไหมเพราะว่าโลหะหายากเนี่ยมันก็หมดเลยนะเฮ้ย โอ้โห โอเคสีฟ้าตอนนี้ก็หมดเลยครับ5กระบอกเรา AK ได้ฟ้ามา3ไม่ใช่3ดิได้ฟ้า4แล้วก็ม่วง1โอเคถ้าเราจะคราฟเล่นอย่างน้อยมันก็ได้อยู่นะได้กระบอกหนึ่งอะไรงี้แต่ผมจะคราฟขายไง แล้วก็ไม่ได้ทองมันก็ไม่คุ้มครับ มาต่อไปก็มีเกล็ดหายากมี60กว่า และเราก็จะมาคราฟเป็นคราฟอะไรดีวันนี้เนี่ย เอาเป็นเสื้อดีกว่านะ นี่เพราะว่าเสื้อมันก็เลเวล62ครับอีกไม่นานก็จะใส่ได้แล้ว มา เดี๋ยวมาซื้อของกันแล้วกันครับเอาให้หมดเลยตอนนี้ก็เหลืออีกหลายหมื่นอยู่ เดี๋ยวมาซื้อของให้หมดเลยครับตอนนี้ก็มี 67,000 นะ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเงิน 67,000 เนี่ยจาก 100,000 เมื่อกี้เนี่ยจะเหลือเท่าไหร่วะ ฟึบโอ้โห 12,000 แล้วผ่านไปอย่างไว นี่ ไปต่อ นี่ไงตอนนี้ก็ไม่ถึงหมื่นแล้ว ตอนนี้ก็ขาดไอ้นี่ครับ ผ้าใยเคมีนะแล้วก็ซื้อมา18โอ้โห อันนี้คือหมดพอดีดูดิ จากเมื่อกี้นี่100,000ครับตอนนี้ก็เหลือ400เอาว่ะแล้วผมได้15ที อย่างน้อยเนี่ยมันก็ต้องมีทองสักหนึ่งนะเพราะว่า15ครั้งเนี่ยมันก็การันตีครับก็เห็นมาอย่างนี้นะมีพวกเพื่อนเขาบอกอะไรอย่างนี้ครับว่าถ้าครับไป15อะไรอย่างนี้ก็จะได้มา1ชิ้น ผมก็ครับไปเรื่อยครับแล้วก็มาดูแล้วกันว่าจะได้ปะ นี่แต่ว่าบอกเลยครับว่าชิ้นหนึ่งเนี่ยเราไม่พอนะถ้าได้ทองมาอันเดียวเนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมใช้ไปเท่าไหร่วะ60,000 กว่าทองปะไอชุดนี้เนี่ย นี่เพราะว่าชุดหนึ่งเดี๋ยวนี้มันก็อยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นครับ ถ้าเราได้มาอันนึงก็ไม่น่าคุ้มนะ แล้วก็ต้องมีสัก2ชุด มาแต่ก็เมื่อกี้ก็ได้ม่วงมา1เราผ่านไปแล้ว 3-4 ครั้งและนี่ก็เป็นครั้งที่4เฮ้ย เอาว่ะสีม่วงมา สีม่วงมาก็เท่านั้นครับแล้วก็ไม่ต้องการนะ บางทีถ้าได้สีม่วงผมก็ย่อยทิ้งอ่ะไม่ค่อยขายเท่าไหร่หรอก และครั้งที่5เฮ้ยเอางี้หรอ ม่วงนี่คือแบบเด้งมารัวๆแต่ผมไม่ต้องการไงพอไม่ต้องการนี่คือมันให้อย่างเดียวโอ้โห อย่างน้อยที่จะให้ม่วงเนี่ยก็ต้องเป็นออฟม่วงแล้ววะ แล้วนี่ก็ครั้งที่6โอ้โห ไหลยาว15ครั้งนี่คือแบบมันน้อยมากอ่ะ เราคราฟแป๊บเดียวนี่คือหมดแล้วนะ เราก็ต้องเอาครับเราก็ต้องไปให้สุดตอนนี้ก็ของพร้อม ไปแล้ว กดต่อเลยครับแล้วมาดูกันครับว่าใน15ครั้งเนี่ยเราจะได้มากี่ชุดนะ ตอนนี้ก็ยังไม่โผล่มาเลยมีแต่ม่วง โอ้โหฟ้า เอาว่าตอนนี้ก็ไปครึ่งทางเลยครับตอนนี้ก็เหลือ7นะ เฮ้ยจะไม่มาจริงอ่ะ อย่าบอกว่าวันนี้ผมเกลือนะ มาปะโอ้โหไม่มาว่ะ อย่างน้อยถ้ามันจะมาเนี่ยมันก็ต้องมาแล้วปะเพราะว่า15ครั้งมันก็การันตีนะ ถ้ามันไม่ออกมาตอนนี้เนี่ยมันก็ตอนท้ายก็น่าจะออกยากอ่ะ น่าจะออกมาแค่ชุดเดียว ดูดิสีม่วงมาเฮ้ย ตอนนี้ก็เหลือ5ครั้ง ใน5ครั้งนี่มันจะออก2นี่โอ้โห โอกาสยากอยู่นะ ฟึบโอ้ย เอาว่า วันนี้ออกยากจริง ตอนนี้ทองยังไม่โผล่มาเลยครับ โอ้โห มันจะเอาแบบนี้จริงเหรอตอนนี้ก็เหลือ3ครั้งสุดท้าย และทองผมวันนี้คือ100,000ทองนะ เฮ้ย สีม่วงอีกแล้ว มันจะออกม่วงรัวๆแล้วก็2ครั้งสุดท้ายครับโอ้โห และก็ได้มาครั้งที่14ถามจริง แล้วก็ครั้งที่15มันก็น่าจะออกยากเลยนะจะออกติดๆอะไรอย่างงี้เนี่ยเฮ้ย เกินไปได้อันเดียว โอ้โหฟ้าเฮ้ยเฮ้ย เอาเลยว่ะ วันนี้เราจะไม่จบแค่นี้ เฮ้ย เมื่อกี้ออฟม่วงมา เอาเว้ยในที่สุดมันก็มาไปดูแป๊บหนึ่ง เฮ้ย ไหนวะ นี่โอ้โหแล้วโคตรดีด้วย ลด damage ที่ส่วนลำตัวครับโอ้โหของดี และเป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ 6.4 อย่างที่บอกเลยครับว่าหลายแสนแน่ เอาว่า นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยมันก็เหลือ2ครั้งนะอย่างน้อยใน15ครั้งเนี่ยมันก็ต้องออกทอง1ผมก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันต้องมาแกสีทองเนี่ยแต่ว่าแบบ2ครั้งไงไม่คิดเลยครับว่าจะมาเนี่ย เฮ้ย แบบนี้เกินไป เอาว่า จากที่เมื่อกี้ที่คีผมจะเกลือเลยนะผมใช้ไป100,000ทองอ่ะแล้วก็ได้ทองมาแค่อันเดียวอ่ะได้เสื้อมา มันก็ราคาอยู่ประมาณสัก 4-5 หมื่นนะ แล้วเราก็ย้ายไปเลยเพราะว่าผมได้ชุดทองมา ฟึบเรียบร้อยดูดิโอ้โหแล้วหลอดเต็มอ่ะเห็นปะ หลอดม่วงเต็มอย่างนี้ผมว่าน่าจะ 2-3 แสนเลยอ่ะ เฮ้ย โคตรดีและผมไม่มีที่ล็อกออฟด้วยนะแบบ2ออฟอะไรเงี้ยถ้ามีนี่จะพุ่งกว่านี้อ่ะ มา เดี๋ยวมาเช็คดู นี่โอ้โหเต็มหลอด โอ้โห โคตรดี 6.4% แล้วมันก็ตันที่ 6.5 นะก็อีกแต้มเดียวครับแต่อย่างน้อยมันก็น่าจะขายแพงมากเลยนะแต้มเดียวเนี่ย ไปครับเดี๋ยวเราก็มาวางขายกันนะตอนนี้ก็ มีรองเท้าอยู่1คู่แล้วก็ AK กระบอกหนึ่ง เดี๋ยว AK เดี๋ยวผมก็จะขายที่ 120,000นะ ขายไป เพราะว่าออฟมันก็100ต้นๆมันก็ไม่ได้มีออฟม่วงอะไรนะก็ ราคาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเป็นชุดไอ้เสื้อเมื่อกี้เนี่ยผมจะลอง test เป็นเรตติ้งก่อนนะ มาลองวางขายดูครับว่าเรตติ้งจะดีวะ แต่ผมไม่ได้จะขายราคานี้นะผมแค่ลงตลาดเฉยๆครับเดี๋ยวว่าจะมีคนสนใจออฟเราไหมแล้วก็ลงแค่นี้ไว้ อันนี้ก็ 25,000 พอมาชิ้นเดียวอะไรก็ขายไป แต่ผมว่าเสื้อผมน่าจะอยู่ประมาณสัก 200,000 อัพนะ ถ้าเป็นเซิร์ฟนี้เนี่ย เพราะว่าออฟมันก็ออฟตึงครับแบบ จะมิดหลอดเลยนะ เต็มหลอดแล้วอะ นี่ไอเคนี่ก็แพงไป มันขายกล่าวว่าจะไม่ออกเลยนะ ก็ขายสูงๆอย่างเงี้ยใครจะไปซื้อวะ แต่ว่าผมแค่120,000ครับ อีกเดี๋ยวผมว่าก็น่าจะออกเลยนะ ออฟมันก็ดีด้วยแหละ ออฟก็ดูดิ 145 โอเคอยู่ ผมไปรีมา แล้วตอนนี้ก็ออกไปเรียบร้อยเลยครับ ก็ AK เมื่อกี้นะ ดูดิ วางขายไปแป๊บเดียวก็ออกเลยครับ เพราะว่าราคามันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะ ก็แค่120,000ครับ แล้วออฟมันก็100กว่าเลยอะ แต่ว่าชุดผมเนี่ยตอนนี้ผมวางขายไปที่ 300,000 ได้ก็ 2999 เลย และมีคนกดใจคนหนึ่ง นี่ แล้วก็ราคาประมาณนี้เลยครับ 200,000 กว่า แล้วค่อยดูอีกทีแล้วกันครับว่าผมจะขายหรือว่าจะใส่นะ แต่นี้ก็ลองขายดูก่อนแล้วกันเผื่อว่าจะออกนะ มาเดี๋ยววันนี้ก็แค่นี้ครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบายครับไปละ